สวัสดีครับ เพื่อนๆ ที่กำลังรับชมอยู่นะครับ วันนี้ พามาชมทุเรียนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ กำลังให้น้ำนะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ ตอนกลางวันช่วงบ่ายนี่โอร้อนมากนะครับ สองสามวันนี้ เลยให้น้ำ เพิ่มเวลาให้น้ำนะครับจาก ยี่สิบนาทียี่สิบห้านาทีเป็นสามสิบนะครับเป็นสามสิบนาทีนะครับเพิ่ม เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ช่วงกลางวันนี้ ใบเหี่ยวเลยนะครับใบ เฉาเลยนะครับ การให้น้ำของผมก็ วันเว้นวันนะครับ ต้องดูไปอีกนะครับดูก่อนว่า จะให้ ทุกเช้าหรือเปล่าทุกวันหรือเปล่านะครับ ดูอากาศก่อนนะครับ ก็ สำหรับการดูแลนะครับของผมก็ ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับสิบห้า ห้ายี่สิบนะครับ โดยรอบทรงพุ่มนะครับแล้วก็ปุ๋ย เกล็ดทางใบร่วมด้วยนะครับ ก็จะมีฮอร์โมน แคลเซียมโบรอนแมกนีเซียมสังกะสีนะครับ กำมะถันนะครับ แล้วก็ ปุ๋ยเกล็ด ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดร่วมด้วยนะครับ อัตราการผสมของผมผมจะผสม อ่อนกว่าฉลากนะครับ สมมุติว่าฉลาก ให้ใส่สาม สามร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรผมก็จะใช้แค่สองร้อยซีซีนะครับ ต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับผมจะลดลงมานะครับ เพราะว่าเหตุผลที่ทำอย่างนั้นก็เพราะว่า ผมใช้ ปั๊มพ่นปั๊มใหญ่นะครับ เวลาพ่นเนี่ย มันมันออกเยอะนะครับ แล้วก็ส่งผลต่อถ้ามันออกเยอะส่งผลต่อใบทุเรียนนะครับ แล้วก็ทำให้ ใบทุเรียนไหม้นะครับ ผมก็เลยลดอัตรา การผสมลงนะครับเพื่อแก้ปัญหานะครับ สำหรับต้นนี้ก็อายุ สองปีแล้วครับ สองปี นิดๆนะครับ การให้น้ำก็ใช้มินิสปริงเกอร์แบบ ฝอยหน่อยนะครับ เพื่อน้ำจะได้ซึมลงลึกนะครับ มามาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ อ่าใบ ดูดูลักษณะใบของเขานะครับช่วง ช่วงร้อนเนี่ยใบจะไม่ค่อยใหญ่นะครับ ก็รักษาใบไว้นะครับ ดู ก็อาศัยร่มเงาจาก ต้นมะม่วงไปก่อนนะครับ สำหรับทุเรียนเล็กนะครับ สำหรับการตัดแต่งกิ่งก็ ตัดออกบ้างนะครับ เพื่อเพื่อให้ได้ทรงที่สวย ก็ปล่อยหญ้าไว้นะครับช่วงแล้งนะครับ ช่วงอากาศร้อน ตัวระยาว แล้วก็ตัดออกนะครับเราจะไม่ถอน เราไม่ถอนทิ้งนะครับ ครับผมก็คลิปนี้ก็พา มาชมทุเรียนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ ติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ